โอเคนะครับกราบสวัสดีเด้อน้อนๆทุกคนนะครับก็อยู่กับผม SANTiNO1 เด้อทุกคนกับมื้อนี้นะครับก็ได้เปิดหนาอีกแล้วเด้อทุกคนเพราะว่าผมสั่งของหรือว่าสั่งไฟอ่ะไฟมันไม่ติดนะครับทุกคนมันเปิดหน้าไม่ได้นะตอนนี้กำลังสั่งนะครับลาซาด้ายังบ่มาส่งอยู่เด้อทุกคนกับมื้อนี้นะครับบ่มีอย่างมากนะครับผมจะมารีวิวทีมนะครับงบ สองพัน บาทนะครับทุกคนกันเนื่องจากนะครับว่าน้องๆได้เรียกร้องเข้ามานะครับว่ารอบนี้จะมี ไอ ดี ใหญ่มาหรือเปล่านะครับก็บอกเลยนะครับว่ามาแค่ ไอ ดี เดียวเท่านั้นเด้อกับเป็นทีมนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมสิมารีวิวให้เบิ่งเลยนะครับว่านักเตะทั้งเบอร์ดมันจะมีไข่กันแน่นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้พี่หน่อยนะครับแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับโอเคโอ้ซามาเอลเอโต้ตัวแรกก็โหดเลยครับนอนๆเออกับตัวนี้นะครับใครที่ชอบก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ยืนคู่กับลูมเด้อลูมเนี่ยขึ้นซื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องความคมนะความโกงอ่ะเออแค่มีในทีมนะคุณไปลงแรงแล้วเจอฝ่ายตรงข้ามอ่ะฝ่ายตรงข้ามเห็นเขาก็กลัวแล้วลูมอ่ะเออกามีบักโตนี่พร้อมนะครับสเต็ปหนึ่งร้อยเลยนะครับถ้าเขาใส่สูตรบาซ่านะแล้วก็เล่นแบ็คขวานะทุกคน โอเคนะครับมาเบิ่งสเต็ปเด้อ โอ้โหสเต็ปก็ประมาณนี้นะครับบักโตนี่นะครับแต่ว่าถ้าไขบ่มากบาซ่ากะบ่เป็นอย่างนะครับทุกคนเพราะว่าตัวนี้มันยืนได้หลายตำแหน่งนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเขาไปยืนแบ็กอะมันจะขึ้นหนึ่งร้อยเลยตัวเนี้ยสำหรับตัวนี้เด้แล้วก็มีมาเกเลเล่นะครับทุกคนกับบักโตนี่นะครับบอกเลยนะครับว่า The New อาวีเอล่านะครับทุกคนแม่งโคตรโหดเลยตัวสำรองกับมีประมาณนี้ละกันนะครับมีเนมาแล้วก็ยูฮันคาร์ฟนะครับทุกคนแต่ผมมองว่านะครับไอดีนี่เหมาะกับอ่ามูแฟนบาซ่านะครับใครที่เป็นแฟนบาซ่าเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับทุกคนเอาไปฟู่ต่อได้เลยเดินเนี่ยก็มีรายการนะครับแล้วก็อ่าฮาเมสซิกนะครับแล้วก็มีโอเว่นอีกนะครับโอเว่นนี่ก็โหดขึ้นกันนะครับทุกคนอย่าดูถูกเด้อแม่งโคตรโคมเลยตัวเนี้ยโอเคงานเขากาไปเบิ้ง feature กันเลยเด้อ มีโรนัลโดนะครับแล้วก็โอบามิยังนะครับ feature ไม่ค่อยหลายนะครับทุกคนแต่ว่าไอคอนน่ะมันสูตรเด้อทุกคนบอกให้อันซูฟาติก็มีนะครับแฟนบาซ่าเด้อ การราคานะครับผมสิมาจำไว้ข้างหลังนะครับแต่แน่นอนนะครับอยู่ใน สองพัน อ่ะบ่เกิน สองพันห้าร้อย แน่นอนนะครับไอดีนี่นะครับทุกคน อ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็ลองเบิ่งเอานะครับว่ามักโตใดกันเด้อ โทมิยาสุก็มา <laughs> ลามอสก็มีนะครับปีมาดริดนะครับทุกคน อ่ ก็มีซามูราโน่นะครับบาติตูต้านะครับแต่ว่าบาติตูต้าเนี่ยเรายังไม่ได้อัพเลยนะครับทุกคน นี่ครับซามูราโน่นะครับเออบอแมนซามูราโน่บอกอีหยังวะลืมแล้วโอ้โหผมแม่ง ห้าอย่างวะ แม่งผมก็จำไม่ค่อยได้นะแล้วก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วยนะเออบอกซามูราโน่อ่ะมันอยู่อินเตอร์มิลานแล้วก็บอกโตนี่นะครับเยาเปโลเนี่ยลูกรักผมเลยนะครับทุกคนกะใครที่ดูผมอยู่นะครับคือผมชอบเยาเปโลมากเลยนะครับทุกคน อ่าแล้วก็ประมาณนี้ครับเจเน็ตเวดก็มาแล้วก็อย่างแม็กทีอูดก็มีนะครับปีโลก็มีนะครับแล้วก็บักคาฟูก็มีนะครับทุกคนกะไอดีนี่นะครับกะ สำหรับแฟนบาซ่านะที่ผมมองนะเออแฟนบาซ่าทักเข้ามาได้เลยกะผมจะขายที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับแต่ว่าใครที่ทักมาจาก YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะลดให้ละกันนะครับก็บอกเลยเออพี่สันติครับผมทักมาจาก YouTube ครับเออแค่นี้เลยเดี๋ยวพี่ลดให้นะครับทุกคนก็นั่นแหละนะครับแต่ว่า ไอ ดี นี่ผมตั้งราคาขาย สองพันสามร้อย บาทนะครับทุกคน ไอคอนเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มนะครับขั้นเติมเองก็บ่ได้แบบนี้ดอกเออก็นั่นแหละนะครับสายไอคอนว่าไงนะครับเออประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนกะใครที่ชอบก็เหมือนเดิมครับลิงก์ก็ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับทุกคนนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งโค้ดกันนะครับว่ามันมีตัวอีหยังกันแน่เนี่ย อ่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนกับเบิ่งเอานะครับว่ามักตัวใดนะครับแต่ว่าไอดีนี่มีอา อาเตต้าเออ แผนแล้ววัติแผนแผนแรกที่เขาแบบอวยกันนะเออกูก็มีนะทุกคนกันนี่นะครับทุกคน อ่ะโอเคกาเลื่อนเบิ่งนะครับว่ามักตัวใดนะครับแต่ว่าเรื่องโค้ดเนี่ยผมว่าว่า ยังไงอ่ะมองว่ามันไม่มีปัญหานะครับทุกคนก็คือคันบ่มีอ่ะเขาไปซื้อเอาไม่ก็ได้โค้ดกับบ่แพงเลยทุกคนแค่ สองหมื่น สามหมื่น จี พี เอง อ่าโอเคนะครับการแรงเนี่ยมันไม่ค่อยสูงเท่าใดนะครับก็แค่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย นะครับทุกคนกะบ่แม่นปัญหาอยู่แล้วนะครับสำหรับสายปั้นนะครับเออใครที่เป็นสายปั้นก็ไปปั้นต่อได้สบายเลยนะเออ แข่งกับแรงพันหาพันหกได้สบายเลยเด้อทีมเนี่ยบอกให้นะครับทุกคนกะบ่มีอย่างมากนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยเด้อราคาคลิปนี้นะครับถ้ามีคำหยาบอะไรก็ขอกลับขออภัยละกันนะครับทุกคนกับเบิ้งด้วยความบันเทิงละกันนะครับโอเคงั้นกะบ่มีอย่างมากนะครับกะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมราคามื้อนี้นะครับผมสิมาลงขาย ไอ ดี นะครับก็เยอะอยู่นะครับใครที่กำลังมองหาก็ไปดูในเพจเด้อเวลาสองทุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะลงขายนะครับทุกคนก็บอกเลยนะครับว่าเออมีเยอะนะครับโอเคงั้นก็บ๊ายบายนะครับเออไปแล้ว